ถ้าคุณสนใจในสื่อเทคโนโลยีหลงใหลในโลกดิจิทัล ที่นี่รอคุณอยู่ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราขอแนะนำให้รู้จักกับแผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ซึ่งเป็นแผนกวิชาที่เตรียมความพร้อมให้นักศึกษาเข้าสู่โลกดิจิทัลที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในโลกธุรกิจ น่าสนใจไหมล่ะ ไปดูกันเลย
ที่แผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เรามีการเรียนการสอนอยู่ 3 หลักสูตร เรามุ่งเน้นการสอนคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้และทักษะที่ทันสมัย ทั้งในด้านการจัดการธุรกิจ การตลาดดิจิทัล การวิเคราะห์ข้อมูล การออกแบบเว็บไซต์ การพัฒนาแอปพลิเคชัน รวมถึงการใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีดิจิทัลอื่น ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และการพัฒนาโอกาสใหม่ ๆ ในโลกธุรกิจ ที่นี่เราไม่ได้มีแค่ทฤษฎี แต่เราให้น้อง ๆ ได้ลงมือทำจริง เรามีความพร้อมด้านอุปกรณ์ให้ได้ใช้งานอีกมากมาย มีอาจารย์และรุ่นพี่ที่พร้อมถ่ายทอดความรู้ให้น้อง ๆ พร้อมได้โอกาสออกฝึกประสบการณ์ การทำงานจริง เพื่อให้น้อง ๆ ได้นำความรู้ที่เรียนมาไปใช้งานได้จริง ไม่ต้องห่วงไปว่าจบไปแล้วจะไม่มีงานทำ เพราะในปัจจุบันมีสายงานรองรับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ ราชการ ครู นักการตลาด นักพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือธุรกิจส่วนตัวก็ได้เช่นกัน
แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลคือหนึ่งทางเลือกที่คุณไม่ควรพลาด พร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่โลกดิจิทัลไปกับพวกเรา ถ้าพร้อมแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวเรา ที่แผนกวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน